ก่อนจะไปดูนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มสิ่งแรกที่ว่าอยากให้รู้ก็คือ ค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันของ5โรคร้ายนะครับที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโรคแรกที่ว่าอยากให้รู้เลยก็คือหนึ่งคือเรื่องของโรคมะเร็งนะครับโรคมะเร็งเนี่ยค่ารักษาอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 8 ล้านนะครับ2โรคหลอดเลือดสมองนะครับค่ารักษาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 110,000 นะครับจนถึง 800,000 นะครับข้อที่3นะครับในภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงนะครับอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 700,000 บาทนะครับ ข้อที่4เรื่องของโรคปอดระยะสุดท้ายนะครับค่ารักษาเนี่ยเริ่มต้นประมาณ 360,000 นะครับแล้วก็ อันสุดท้ายนะครับโรคไตวายเรื้อรังนะครับค่ารักษาอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต่อเดือนนะครับจริงๆก็ประมาณสัก 360,000 นะครับต่อปีนะครับข้อที่2เนี่ยคือเรื่องของ เงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาลในประเทศไทยนะครับ10 ปีย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8-9% หมายความว่าเงินเฟ้อ 8% ถ้าเกิดเราคิดทบต้นไปเรื่อยๆเนี่ยในระยะเวลาประมาณ8-10 ปีเนี่ยจะทำให้ค่ารักษาทางการพยาบาลเนี่ยจะสูงเพิ่มขึ้นถึง2เท่า10 ปีค่ารักษาเพิ่มขึ้น2เท่า20 ปีค่ารักษาจะเพิ่มขึ้น4เท่าใช่ไหม30 ปีค่ารักษาจะเพิ่มขึ้นเป็น8เท่าการทำประกันนะครับกับการไม่ทำประกันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับไปดูกัน ว่าจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสำหรับคนที่ซื้อประกัน กับคนที่ไม่ซื้อประกัน มีความแตกต่างหรือข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับมาดูกันครับ แผนประกันที่บอสเลือกให้เนี่ยก็คือเป็นประกันชีวิตนะครับคู่กับประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายประมาณ25ล้านถ้าเจอโรคร้ายแรงเบิ้ลค่ารักษากลายเป็น50ล้านนะครับอ่ะมาดูกันสมมุติว่า อายุที่ลูกค้าหรือว่า เราเนี่ยคาดว่าจะป่วยสมมติว่าคิดว่าจะป่วยตอนอายุ60เนาะอันนี้จริงๆมันไม่มีใครเดาได้หรอกอันนี้เราแบบแค่คิดกันเล่นๆเนาะว่าอายุ60เนี่ย คาดว่าจะป่วยแล้วโรคที่กลัวเนี่ยก็คือเป็นโรคการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจซึ่งค่ารักษาโดยประมาณนะครับในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 950,000 นะครับค่ารักษาณตอนอายุ60ที่อย่างที่บอสบอกเนาะไปผ่านไป30ปีค่ารักษาจะเพิ่มขึ้นประมาณ8เท่าก็กลายเป็นประมาณ8 ล้าน 2นะครับเบี้ยประกันที่ชำระรวมเนี่ยตอนอายุ60ประมาณ 1.8 ล้านนะครับ 1.8 ล้านนะ แปลว่าอะไรถ้าเกิดป่วยตอนอายุ60จริงมีการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจจริงๆนะครับเขาจะประหยัดเงินไปถึง6 ล้าน 4ด้วยกัน6 ล้าน 5นะครับ โอเคไหม ถ้าบอกว่าถ้าเกิดแค่ทำประกันตัวเนี้ยแล้วคิดซะว่าตัวเองเก็บเงินนะครับเก็บเงินให้กับตัวเองเป็นค่ารักษาให้ตัวเองตอนที่แบบตอนอายุเยอะนะครับแค่เนี้ยก็คุ้มแล้วถูกต้องไหมเอาใหม่ถ้าเกิดว่าบอสดูให้ดูฝั่งซ้ายช่องเล็กๆตรงนี้เนาะคิดว่าถ้าเกิดจะเอาเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่อายุ28เนี่ยจนถึงอายุ60ที่จะจ่ายเบี้ยประกันสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะครับต้องเอาไปลงทุนที่เท่าไหร่ถึงจะมีเงินนะครับถึงจะมีเงินประมาณ8ล้านต้องลงทุนได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละประมาณเท่าไหร่นะครับมาดูกันอ่ะบอกว่าจะคำนวณปุ๊บโอเคคำนวณเสร็จแล้วก็คือปกติถ้าลงทุนเองได้ผลตอบแทน 8.8% ไอ้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่จะจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยไม่เอาไปจ่ายเอาไปลงทุนคุณจะมีเงินก้อนประมาณ8ล้าน 3ตอนอายุ60โอเคไหมแต่ตอนอายุ60ถ้าคุณป่วยเป็นโรคผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ8ล้าน 3เนี่ยคุณจะหายวับไปกับตา แล้วหลังจากอายุ60คุณไม่สามารถที่จะโอนย้ายความเสี่ยงไปที่บริษัทประกันแล้วบริษัทประกันไม่มีบริษัทประกันไหนที่กล้าที่จะรับคนอายุ60ที่เคยป่วยเป็นโรคการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ นะครับเพราะฉะนั้นอีกตั้งแต่อายุ 60 จนอายุ 85 คุณจะต้องแบกรับความเสี่ยงทั้งหมดเองไว้นะครับไม่ว่าจะคุณจะเป็นมะเร็งหรือจะเป็นอะไรก็ตาม คุณต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องของค่ารักษาของตัวเองไว้ต่อ นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของคนที่ซื้อประกันแน่นอนคุณโอนย้ายความเสี่ยงตั้งแต่แรกนะครับเพราะหลังจากนั้นบริษัทประกันก็ยังรับความเสี่ยงของคุณไว้ต่อได้นะเพราะคุณไม่ได้เป็นโรคนั้นๆก่อนที่จะทำประกัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะรับความเสี่ยงไว้เอง คุณก็ต้องเก็บเงินให้มากพอที่จะรับความเสี่ยงไว้เองนะครับไม่ใช่มากพอแค่โรคโรคเดียวนะต้องมากพอเผื่อหลายๆโรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีข้อเสียเพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าทำประกันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ อยากย้อนกลับไปถามว่าการทำประกันเนี่ยทำไมต้องคุ้มถ้าคุ้มคือต้องป่วยถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ถ้าคิดแบบนี้คิดว่าตัวเองเหมือนเก็บเงินให้ตัวเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไม่มีใครที่แข็งแรงไปตลอดทั้งชีวิตหรอกสักวันมันก็ต้องป่วยเป็นสักโรคหนึ่งเพราะฉะนั้น นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มตระหนักแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของประกันสุขภาพไม่อยากให้ใช้คำว่ารู้งี้ทำประกันตั้งแต่แรกดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้กับทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นตัวแทนหรือคุณจะเป็น ลูกค้านะครับผมคิดว่าลองฟังคลิปนี้แล้วนะครับลองวางแผนของตัวเองเพราะว่าหลายๆคนวางแผนการเงินของตัวเองในเรื่องของการลงทุนเนี่ยดีมากวางแผนเกษียณดีมากแต่สุดท้ายเนี่ยตกม้าตายด้วยการที่ไม่ได้วางแผนปิดความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพนะครับอยากฝากเรื่องนี้ไว้กับทุกคนครับสวัสดีครับ